สวัสดีครับ คุณอยู่ในช่อง minearea คุณอยู่กับผมไมค์นะครับ ตอนที่แอดไมค์กำลังทำคลิปนี้อยู่นะ แอดไมค์ hype มากๆเลยกับซีรีส์ gannibal คือซีซั่นหนึ่งอ่ะมันออกมาตอนปี สองพันยี่สิบสอง แต่แอดไมค์เพิ่งได้ดูปีนี้ครับ ตอนที่มันมีซีซั่นที่สองแล้ว แอดไมค์จะบอกว่าแอดไมค์ชอบมาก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 ครับ คือคลิปนี้แอดไมค์จะมาป้ายยาล้วนๆเลย ตัวซีรีส์เขาจะเล่นกับความไม่ไว้ใจ อย่างเช่น ตอนแรกมีคนสองกลุ่มนะครับ กลุ่ม A กับกลุ่ม B ตอนแรกเนื้อเรื่องอยากให้เราอ่ะไว้ใจกลุ่ม A ครับ แล้วก็ทำให้กลุ่ม B อ่ะดูเป็นตัวร้ายเป็นนักเลงเป็นโจรอะไรอย่างนั้นอ่ะ ไปไปมามาเนื้อเรื่องอ่ะมันจะโยนมาอีกแล้วครับ หรือว่ากลุ่ม A อ่ะจะเป็นตัวไม่ดีวะ แล้วกลุ่ม B อ่ะน่าจะดีหรือเปล่า ไปไปมามานะ ทั้ง A ทั้ง B มันจะเหี้ยหมดเลยหรือเปล่า เราก็ไม่แน่ใจครับ ตัวเนื้อเรื่องอ่ะจะค่อยๆสร้างปมทีละนิด ทีละนิด แล้วยิ่งเวลาผ่านไปนะครับ ในแต่ละตอนแต่ละตอนอ่ะเขาจะโปรยเศษขนมปังเล็กๆ ในเรื่องที่เราสงสัย มันเลยทำให้เราอ่ะตามดูทุกตอนครับ แบบไม่มีเบื่อเลย พอจะจบตอนนะ มันหยอดปมใหม่เข้ามาอีกแล้ว แอดหมายว่าไอ้ทำแบบนี้มันมีเสน่ห์มากๆนะครับ มันเหมือนหยอดความอยากรู้อยากเห็นให้เราอ่ะ ตัวละครแต่ละตัวมันก็น่าสนใจครับ มี character ที่ชัดเจน จนไปถึงนะ บางตัวละครมันก็เป็นคนปกตินี่แหละครับ ที่มีความลึกสีเทาๆไม่ดีไม่ชั่ว แต่ต้องทำเพราะจำเป็น แล้วเรื่องหนึ่งที่แอดไมค์ชอบมากๆนะครับ คือพระเอกในเรื่องนี้แม่งมันว่ะ คือปกติพระเอกหนังญี่ปุ่นน่ะมันจะมีความน่ารำคาญนิดนึงครับ เรื่องนี้พระเอกจัดหนักจัดเต็ม อัดเต็มไม่มีหงอครับ พระเอกจะไม่มีมางองแงหรือว่าฟูมฟายโลกแตกแบบไร้เหตุผล พระเอกอะเหมือนคนจริงๆมากครับ ไม่ใช่แค่ตัวละคร แล้วเวลาตัวซีรีส์ดำเนินไปนะ มันจะเล่าภาพตัดไปตัดมา เขามักจะใช้การเล่าแบบนี้ในการอธิบายเหตุผลอะไรบางอย่างให้คนดูเข้าใจมากขึ้น ซีรีส์เรื่อง gannibal แอดมายว่ามันหลุดความเป็นญี่ปุ่นอยู่พอสมควรเลยนะครับ มันเป็นซีรีส์ญี่ปุ่นที่ผสมผสานความสากลเข้าไปจนมันอร่อยกลมกล่อม ด้วยความกลมกล่อมฉบับญี่ปุ่นอินเตอร์ แอดไมเลยอยากรู้ว่าใครกำกับแล้วก็เขียนบทครับ ผู้กำกับจะชื่อว่าชินโซคาตายามะ พี่แกกำกับมาหลายเรื่องแล้วครับ แอดไมเลยต้องไปหาดูอีกว่า เอ้ย แกกำกับเรื่องไหนมาบ้างวะ แล้วมันสนุกขนาดไหนอะแถมเขายังเคยเป็นผู้ช่วยผู้กำกับชาวเกาหลีอย่างบองจุนโอ ที่เคยกำกับเรื่อง Mother ปี สองพันเก้า ไม่น่าตัวซีรีส์มันดูเดือดเดือดดูอินเตอร์อินเตอร์แล้วก็มีความเป็นเกาหลีนิดๆครับ แถมยังได้มือเขียนบทอย่างทากามาสะที่เคยเขียนบทให้กับ Drive My Car หนังที่ได้รางวัลออสการ์ พออ่านประวัติทั้งผู้กำกับแล้วก็มือเขียนบทอะแอดไมเลยเข้าใจเลยว่าทำไม gannibal เวอร์ชั่นซีรีส์มันถึงไม่ดูเป็นการ์ตูนมากเกินไปครับ ไปจนถึงนักแสดงนำอย่างยูยะ ยากิระที่รับบทเป็นอากาวะไดโกก็แสดงโคตรเดือดเลยครับ แล้วบทภรรยาที่รับบทโดยคุณลิโฮโยชิโอเกะรับบทเป็นยูกิ แล้วก็คุณน้องแปดขวบที่ผ่านงานแสดงมา สิบสาม เรื่อง คือน้องแสดงหนังมาเยอะมาก เยอะกว่าอายุตัวเองอีกครับ น้องชื่อโคโคเนะชิมุสึในหนังรับบทเป็นมาชิโร่ แล้วก็ตัวละครที่แอดไมล์ชอบอีกคนหนึ่งนะครับ แสดงดีมาก เวลาแววตาเข้มแข็งหรือว่าอ่อนแอต้องเก็บอารมณ์อ่ะ แกทำได้ดีหมดเลยครับ เขาชื่อโชคาซามัสึรับบทเป็นเคซุเกะครับ ไม่ใช่ว่างานกำกับศิลป์งานแสดงจะดีอย่างเดียวนะครับ ตัวมังงะเองอ่ะก็ดีมาตั้งแต่ต้นแล้ว เขียนโดยคุณมาซาอากิ นิโมมิยะ แต่พอมาเป็นเวอร์ชั่นซีรีส์ต้องมีการปรับให้สมจริงมากขึ้นครับ เท่าที่แอดไมล์แอบไปอ่านตัวมังงะมาตัวซีรีส์เขาเคารพต้นฉบับมากๆนะ คือใจความอ่ะเหมือนกันเกือบหมดครับ เบื่อไหมครับเวลาดูหนังแล้วภาพไม่ชัด เจอโฆษณามากวนใจ แอดไมล์มีโปรดีๆมาแนะนำ นั่นก็คือ Netflix Premium จากทีมงาน NF Theater ในราคาเริ่มต้นเพียง หนึ่งร้อยสามสิบเก้า บาทต่อเดือน จากปกติ สี่ร้อยสิบเก้า บาท มีทั้งหนังแล้วก็ซีรีส์ให้รับชมมากกว่า หนึ่งหมื่น เรื่อง ไม่ว่าจะเป็นซีรีส์ไทยเกาหลี รายการทีวีโชว์สารคดี หรือแม้แต่อนิเมะสุดมัน ก็มีให้ชมครบทุกแนว รองรับทุกแพลตฟอร์มทุกระบบ สามารถรับชมได้ตลอดเวลาโดยประวัติการดูไม่หาย วิธีสมัครก็ง่ายมากๆครับ มีแอดมินคอยดูแลตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง สามารถยกเลิกได้ตลอดเวลา ไม่มีสัญญาผูกมัด มาคนเดียวก็สมัครได้ ใช้เพียงแค่ ไลน์ ไอ ดี การันตีด้วยผู้ใช้งานมาแล้วมากกว่า สองแสนห้าหมื่น account สำหรับเพื่อนๆที่มาใช้บริการยังสามารถลุ้นรับรางวัล ห้าหมื่น บาททุกสิ้นเดือน จากกิจกรรม Event Theater ที่จัดมาแล้วมากกว่า สามสิบ ครั้ง ใครที่กำลังมองหาบริการดีๆ ไว้ใจได้ ไม่ลอยแพลูกค้า มีตัวตนจริง สแกนที่หน้านี้ได้เลย NF Theater เรื่องราวมันจะเปิดฉากมาที่คาโนะตำรวจนายหนึ่งครับ เขาอะบุกมาที่บ้านของตระกูลใหญ่ที่ชื่อว่าโกโต แล้วเขาก็แหกปากเสียงดัง คาโนะมีอาการคลั่งสุดขีด ยิงปืนขึ้นฟ้า แล้วก็ตะโกนว่า กูรู้ว่าพวกมึงอะกินคน กูรู้ว่าพวกมึงอะกินคน ทางกรมตำรวจอะได้รับใบลาออกจากคาโนะ แล้วก็มีข่าวลือว่าพี่แกติดพนันอย่างหนัก ซึ่งเราก็รู้ว่ามันไม่จริงถูกไหมครับ ด้วยเหตุนี้เองทางกรมตำรวจจึงได้ส่งไดโกอากาวะกับครอบครัวประกอบไปด้วยภรรยายูกิ แล้วก็ลูกสาวชื่อว่ามาชิโร่ ชาวหมู่บ้านน่ะดูเป็นคนจิตใจดี ยิ้มแย้มแจ่มใส ให้นู่นกินให้นี่กินแล้วก็แนะนำอะไรต่างๆครับ ชาวหมู่บ้านน่ะทำโรงไม้บนที่ดินของตระกูลโกโตครับ พวกเขาอ่ะเลยค่อนข้างจะเกรงใจแล้วก็กลัวตระกูลนี้เป็นอย่างมาก เวลาโกโตเดินผ่านนะ กลัวชนิดว่าเห็นแล้วต้องก้ม เห็นแล้วต้องหลบนะครับ ทว่าความสุขอยู่ไม่นานเท่าไหร่ ความวุ่นวายของทากาวะในวันแรกที่เข้าทำงานก็โผล่มาเลยครับ เมื่อตระกูลโกโตเจอคุณยายกิน ผู้นำตระกูลคนเก่านะ ตายเป็นซากศพ เคซุเกะก็บอกว่าคุณยายน่าจะโดนหมีกิน แต่อากาวะบอกว่าไม่น่าใช่นะ เพราะที่แขนคุณยายมันจะมีรอยกัดหนึ่งครับ แล้วมันดูประหลาดมากๆเลย ตระกูลโกโตเลยหัวร้อน คิดว่าอากาวะดูถูกใส่ความว่าคนในตระกูลน่ะทำร้ายคุณยายจนตายอย่างนั้นหรือ ทุกคนเลยเอาปืนจ่อหัวทากาวะครับ ทากาวะก็แบบเออขอโทษขอโทษ เรื่องมันจะได้จบด้วยดีครับ พวกเหล่าตระกูลโกโตก็เลยหัวเราะกันยกใหญ่เลย ประมาณว่ากูแซวมึงเล่นน่าแหม แล้วก็ชวนอากาวะไปล่าหมีในวันพรุ่งนี้ครับจากซีนนี้คุณจะรู้สึกได้เลยว่าตระกูลโกโตพยายามกลางใส่ตำรวจกดตำรวจให้ทากาวะกลัวอีกเรื่องหนึ่งที่ตัวซีรีส์โยนคำถามมาให้เรานะครับคือคำสลักที่เสากำแพงของบ้านตำรวจที่ครอบครัวทากาวะไปพักมันเขียนไว้ว่าหนีไปซะอีกทั้งหนูน้อยชิโร่ยังได้เจอกับมนุษย์ร่างยักษ์ที่ดูเหมือนกับสัตว์ป่ามากกว่าคนเด็กน้อยชิโร่ที่มีจิตใจเมตตาได้ให้ขนมกับมนุษย์ร่างยักษ์ผู้นั้นส่วนมันได้ให้นิ้วมือของคนที่มันกำลังกินอยู่กับน้องในเวลาต่อมาทากาวะก็มาเจอนิ้วมือนิ้วนี้ครับแล้วก็ส่งไปให้หมอตรวจหลักฐานว่านิ้วอ่ะมันเป็นของใครกันแน่ วันรุ่งขึ้นพวกเขาก็ล่าหมีจนสำเร็จครับพอผ่าท้องมันออกดูก็พบว่าในท้องของหมีอ่ะมีหลักฐานเป็นแว่นของคุณยายกินนั่นแปลว่าเจ้าหมีอ่ะมันกินคุณยายเข้าไปจริงๆครับหรือไม่ก็กัดจนตายคนในตระกูลโกโตก็ลงมือแล่เนื้อหมีแล้วก็หยิบกันมากินแบบสดๆเลยครับพวกเขาอ่ะมีความเชื่อกันว่าการที่เรากินหมีซึ่งหมีตัวนี้กินคุณยายถูกไหมถ้าเรากินหมีตัวนี้อีกทีนึงเลือดเนื้อของคุณยายจะมาสถิตอยู่ในร่างกายของเราครับเป็นเหมือนการไว้อาลัยและแสดงความเคารพในเวลาเดียวกันเป็นความเชื่อเป็นจิตวิญญาณครับประเด็นที่น่าสนใจนะครับคือคุณยายกินอ่ะตายก่อนแล้วหมีค่อยมากินศพหรือว่าหมีอ่ะกัดคุณยายกินจนตายอันนี้คือคำถามครับเพราะว่าในเรื่องก็ไม่มีการพิสูจน์นะ ประเด็นต่อมาคาโนะเขามีลูกสาวครับชื่อสุมิเละซึ่งสุมิเละก็มาป่วนงานศพของคุณยายกินแหกปากเสียงดังว่าไอ้พวกตระกูลโกโตอ่ะมันกินคนแล้วน้องก็ถีบโชว์ด้วยว่าในนั้นน่ะไม่มีศพของคุณยายกินครับเพราะไอ้พวกเนี้ยมันกินศพไปหมดแล้วบวกกับมีชายร่างใหญ่วิ่งเข้ามาหาสุมิเละ ถ้าคุณดูภาพนี้ชัดๆคุณจะเห็นว่าชายร่างใหญ่อ่ะเหมือนจะเอามือไปจับที่ท้องสุมิเละถูกไหมครับอันเนี้ยคำตอบมันจะโผล่มาในซีซั่นสองครับเคซุเกะแล้วก็คนในตระกูลโกโตอ่ะเลยต้องเข้ามาหยุดชายร่างใหญ่เอาไว้แล้วเคซุเกะก็ตะโกนบอกทากาวะว่าให้พาสุมิเละหนีไป แล้วน้องยังบอกอีกว่าไอ้พวกตระกูลโกโตอ่ะมันต้องซ่อนอะไรไว้แน่ซึ่งสิ่งนี้มันสะกิดใจอากาวะครับอากาวะเลยไปบ้านของโกโตเพื่อตรวจสอบทว่าคนในตระกูลโกโตบางส่วนอ่ะไม่พอใจเป็นอย่างมากก็เลยถือปืนเข้าไปขู่ส่วนอีกพวกหนึ่งอ่ะนำโดยเคซุเกะไปหายูกิกับชิโร่ฝั่งที่ไปหาทากาวะแอดมายจะขอเรียกพี่คนนี้ว่าพี่ผมยาวใจร้อนก็แล้วกันนะพี่ผมยาวใจร้อนเนี่ยเอาลูกซองอ่ะไปจี่หัวอากาวะเลยแล้วก็บอกว่าถ้ามึงไม่ไปกูยิงมึงแน่แล้วพี่แกกล้ายิงตำรวจจริงๆนะครับในช็อตนี้เราเลยได้เห็นฝีไม้ลายมือของอากาวะคืออากาวะแย่งปืนมาแล้วก็อัดพวกตระกูลโกโตจนร่วงทุกคนเลย แอดไมจะบอกว่ากฎของตระกูลโกโตถ้าใครทำร้ายโกโตคนผู้นั้นจะถูกลงโทษ เนื้อเรื่องได้เปิดเผยว่าที่ทากาวะบู๊เก่งขนาดเนี้ยเพราะในอดีตอ่ะเขาเป็นตำรวจสายเลือดร้อนโมโหง่ายไล่ชกไล่กระทืบผู้ต้องหาแบบเป็นว่าเล่นครับ ส่วนชิโร่ผู้เป็นลูกตรงกันข้ามกับพ่อโดยสิ้นเชิงเลยน้องอ่ะเป็นคนจิตใจดีแล้วก็ไม่ชอบที่พ่อของเธอใช้ความรุนแรงกับผู้ต้องหาน้องคนนี้จิตใจดีมากขนาดเจอคนร้ายโรคจิตน้องก็รู้ด้วยนะแต่น้องก็ยังไปหาคนร้ายโดยคิดแต่เพียงว่าถ้าทุกคนใจร้ายกับเขาแล้วไม่มีใครใจดีกับเขาเลยคนร้ายจะเป็นคนที่ดีขึ้นได้ยังไงซึ่งแน่นอนว่าทากาวะเฮ้ยทากาวะก็เลยบุกไปต่อยคนร้ายครับคนร้ายก็เลยเอามีดจี้ไปที่คอน้องทากาวะเลยจำเป็นต้องยิงทิ้งครับจากเหตุการณ์นี้เลยทำให้น้องอ่ะช็อกจนหมดสติไปแล้วพอได้สติขึ้นมานะครับน้องก็ไม่เคยพูดกับใครอีกเลยตัดภาพกลับมาที่ปัจจุบันครับทากาวะรอดมาได้กับความคาใจว่าสิ่งที่เขาโดนน่ะมันคืออะไรกันแน่เคซุเกะเลยเอาลูกน้องมาขอโทษลูกน้องก็บอกว่าต้องขอโทษด้วยจริงๆครับที่พี่ชายฝาแฝดของผมอ่ะลงมือไปแบบนั้นซึ่งทากาวะก็รู้ว่ามันไม่ใช่พี่ชายของเองไง ทากาวะเลยพาลูกเมียออกจากเมืองพร้อมกับมีความสงสัยอยู่ในใจครับเกี่ยวกับใบลาออกของคาโนะทากาวะบอกกับผู้กำกับว่าเขาอ่ะถูกพวกโกโตทำร้ายผู้กำกับก็เลยพูดว่าไม่ใช่ว่านายบุกไปใช้ความรุนแรงกับพวกเขาก่อนหรอในอดีตอ่ะนายเป็นแบบนั้นนายก็น่าจะรู้นี่ผู้กำกับพูดในเชิงว่าอย่าไปยุ่งกับตระกูลโกโตนักเลยผมเคยอยู่ในหมู่บ้านคูเงะผมได้ยินเรื่องนี้มานานมากๆแล้วแถมผู้กำกับยังเสนอให้ทากาวะย้ายไปทำงานที่อื่นด้วยนะครับพอเราดูจากตรงนี้เราจะมีคำถามขึ้นในใจว่าเฮ้ยหรือว่าผู้กำกับอ่ะจะรู้เห็นเป็นใจกับไอ้พวกโกโตวะ ในอีกด้านหนึ่งของพี่ผมยาวใจร้อนเขาอ่ะได้มือถือของทากาวะในตอนที่ทากาวะหมดสติแล้วเผอิญหมอคนนึงอ่ะตรวจสอบแล้วว่านิ้วนั้นคือของคาโนะพี่แกเลยนัดหมอมาเจอโดยใช้มือถือของทากาวะพิมพ์เข้าไปครับหมอก็ไม่รู้ไงเลยโดนพวกมันทรมานแล้วให้โทรหาทากาวะเพื่อนัดมาเจอ พี่แกดักโจมตีทากาวะระหว่างทางครับทว่าทากาวะแม่งก็เก่งจัดตบแก๊งพี่แกซะราบคาบเลยจากการจับกุมครั้งนี้พี่ผมยาวใจร้อนได้เปิดปากว่าเขานี่แหละครับที่ลงมือกับคาโนะพร้อมทั้งชี้จุดทิ้งศพที่เขาทำแบบนี้เพราะอ้างว่าเขายอมทำทุกอย่างเพื่อตระกูลโกโต ตัดภาพมาครอบครัวของพระเอกก็ยังอยู่ที่หมู่บ้านแห่งนี้ครับชาวบ้านก็ต้อนรับขับสู้อย่างดีเลยทว่ามันมีอะไรที่ประหลาดประหลาดอยู่ครับตัวอย่างก็คุณซาบุเนี่ยแหละประมาณว่าเป็นหัวหน้าชุมชนนะครับแกจะมาถูกที่ถูกเวลาเสมอพอพระเอกจะทำรั้วกั้นบ้านเพราะมีใครก็ไม่รู้อ่ะมาพ่นสีคำว่าฆาตกรบวกกับมีคนของตระกูลโกโตมาแอบดู คุณซาบุก็โผล่เข้ามาเลยครับจะทำรั้วทำไมไอ้หนุ่มไม่ต้องทำหรอกเราที่นี่ไว้ใจซึ่งกันและกันน่ะทากาวะเลยพลั้งปากพูดไปว่าวุ่นวายชะมัดทีนี้มันเลยเป็นเรื่องเลยครับคนทั้งหมู่บ้านน่ะลุมกดดันครอบครัวนี้อย่างหนักนั่นแหละครับความประหลาดของหมู่บ้านแล้วที่เหตุการณ์มันเป็นอะไรต่างๆนานาแบบนี้นะเพราะว่าไอ้คุณซาบุนี่แหละแอบดูบ้านของพระเอกอยู่ตลอดเวลาครับถ้าจะพูดให้ถูกนะทุกคนในหมู่บ้านนี้แหละแม่งแอบดูอยู่ตลอด ทากาวะได้พยายามติดต่อเบอร์โทรหนึ่งครับที่ได้มาจากซูมิเละแต่โทรไปยังไงเบอร์นั้นก็ไม่รับสายจนเบอร์ที่ว่าโทรกลับมาครับเสียงที่ปลายสายนัดให้ทากาวะไปเจอที่สถานที่หนึ่ง ชายที่คุณเห็นน่ะเขาคือคนที่เคยอยู่หมู่บ้านคูเงะในวัยเด็กอ่ะเขาถูกบูชาในวันพิธีประจำปีครับเขาเป็นเด็กที่ไม่มีใบเกิดณเวลานั้นเขารู้สึกว่ามีบางอย่างมากัดที่ใบหน้าโชคยังดีนะมีผู้หญิงคนหนึ่งอ่ะช่วยเขาออกมาได้แล้วชายที่ถูกกินใบหน้าก็เดินจากไปเพราะเขายังไม่ไว้ใจทากาวะขนาดนั้นที่มาบอกข้อมูลขนาดนี้ก็เสี่ยงมากแล้ว ที่หมู่บ้านน่ะจะมีพิธีประจำปีครับซึ่งคนดำเนินงานเปิดพิธีสวดมนต์ต่างๆก็ต้องมีถูกไหมครับคนที่ทำหน้าที่นั้นก็คือคามิยามะมุเนจิกะเขาเป็นชายที่รอการสืบทอดเป็นเจ้าอาวาสครับ เขาได้นัดคุยกับทากาวะแล้วก็พูดว่าคุณออกไปจากหมู่บ้านนี้ซะเถอะคนในหมู่บ้านน่ะเขายึดโยงประเพณีแบบเก่าวิธีปฏิบัติแบบเก่าซึ่งคนอย่างคุณน่ะก็น่าจะรู้สึกไม่สบายใจจนแทบจะทนไม่ไหวอยู่แล้วมิยามะยังเล่าให้ฟังอีกว่าเทศกาลสักการะประจำปีเคยเป็นเทศกาลบวงสรวงมนุษย์แต่ว่าเรื่องที่ว่ามันผ่านมาร้อยกว่าปีแล้วแต่ณปัจจุบันมันไม่มีแล้วครับแล้วสาเหตุที่ต้องมีพิธีนี้นะเพราะเมื่อก่อนที่ดินของหมู่บ้านน่ะไม่เหมาะแก่การเพาะปลูกผู้คนน่ะเลยตกอยู่ในความอดอยากหิวโหยก็เลยยกเรื่องการสักการะเทพมาบังหน้าสังเวยลูกหลานตัวเองเพื่อลดจำนวนประชากรครับ ชายที่ถูกกินหน้าได้ส่งทากาวะไปเจอกับบล็อกเกอร์คนหนึ่งครับที่เขียนเกี่ยวกับเรื่องลี้ลับบล็อกเกอร์เล่าให้ฟังว่าที่หมู่บ้านแห่งนี้มีเด็กตายหลังคลอดเป็นจำนวนมากจนผิดปกติทากาวะเลยพอจะอนุมานได้ว่าถ้าลงบันทึกว่าเด็กตายแต่เด็กไม่ตายจริงแปลว่าเด็กคนนั้นจะไม่มีใบแจ้งเกิดทำให้พวกมันสามารถเลี้ยงเด็กจนโตและเก็บไว้กินได้เหมือนเลี้ยงปศุสัตว์เลี้ยงวัวเลี้ยงควายอะไรอย่างนั้นครับ ตระกูลโกโตเป็นตระกูลนักสู้และมีเกียรติซึ่งเมื่อเจ็ดสิบปีก่อนเคยมีสงครามระหว่างชาวบ้านกับโกโตครับแน่นอนว่าโกโตชนะทำให้เจ้าของที่ดินส่วนใหญ่ในแถบนี้ก็เป็นของโกโตนี่แหละชาวบ้านน่ะก็เลยกลัวโกโตนับตั้งแต่นั้นมาแถมโกโตกินน่ะเธอเป็นหมอตำแยด้วยทำคลอดให้คนทั้งหมู่บ้านฟังแล้วเป็นไงครับเรื่องมันเข้าล็อกป่ะ ลูกสาวของคุณซาบุมาเล่าให้ฟังว่ายายกินน่ะทำคลอดให้เธอแล้วยายกินก็บอกว่าลูกของเธอตายไปแล้วแต่ก่อนที่ยายกินจะอุ้มไปนะครับเธอก็เห็นว่าลูกของเธอมือยังขยับอยู่เลยเรื่องที่เธอเล่ามันเลยตรงกับสิ่งที่อากาวะคิดอยู่ในหัวครับณตรงนี้มันจะมีเหตุความวุ่นวายนิดหน่อยครับพอพวกชาวบ้านรู้ว่าลูกสาวของคุณซาบุหายไปกับไอ้เจ้าอากาวะเนี่ยชาวบ้านเลยยกพวกมาที่บ้านของอากาวะครับแล้วก็มาข่มขู่ลงไม้ลงมือเนี่ยแหละคราวนี้อากาวะเลยสั่งสอนกันสักหน่อย ชายร่างยักษ์คนในหมู่บ้านและตระกูลโกโตจะเรียกกันว่าท่านผู้นั้นเป็นคำเรียกในแนวยกย่องคล้ายคำว่าสมมุติเทพนะครับ เท่าที่เนื้อเรื่องเปิดเผยคาโนะเคยพายายกินไปหาหมอเพราะยายมีอาการเกร็งกล้ามเนื้ออย่างรุนแรงหมอคิดว่ายายกินน่าจะเป็นโรคชนิดหนึ่งครับโรคที่ว่าเคยเกิดกับคนเผ่าในปาปัวกินีเป็นโรคที่คนกินเนื้อคนเท่านั้นจะเป็นได้แล้วที่คาโนะมีเรื่องมีราวกับชาวบ้านก็เพราะพายายกินมาหาหมอนี่แหละครับเพราะทุกคนในถิ่นนั้นดูเหมือนจะอยากปิดเรื่องนี้เป็นความลับแถมเมื่อเจ็ดสิบปีก่อนยังมีเด็กวัยหกขวบที่ป่วยเป็นโรคนี้เด็กคนนี้เกิดในปี หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบเอ็ด เด็กอ่ะไม่มีใบแจ้งเกิดแถมยังป่วยเป็นโรคที่ว่าอากาวะเลยคิดว่าเด็กคนนี้คือท่านผู้นั้นหมอก็ให้ความเห็นว่ามันไม่น่าเป็นไปได้นะถ้าป่วยนานขนาดนั้นมันน่าจะตายไปแล้วอ่ะไม่ก็โรคมันวิวัฒนาการไปอีกขั้นหนึ่งครับ อากาวะเอาลูกเมียไปฝากไว้กับเพื่อนเพื่อรอตำรวจมารับส่วนอากาวะเองอ่ะแอบไปสืบที่บ้านโกโตครับทำให้อากาวะได้เจอกับอิวาโอะ ไอ้เจ้าอิวาโอะเนี่ยมันถึกแรงควายมากๆทุ่มก็ไม่ลงชกก็ไม่เข้าถ้าใครได้ดูซีซั่นสองนะจะเห็นว่าไออิวาโอะเนี่ยแม่งโคตรเวอร์เลยแอดไมไม่รู้ว่ามันเป็นใครอ่ะหรือว่ามันเป็นสายเลือดโดยตรงจากท่านผู้นั้นทำไมมันถึกแล้วก็แบบโหดขนาดเนี้ยอากาวะได้พูดคำหนึ่งกับอิวาโอะครับเขาหยอดอย่างคำง่ายๆว่าในกลุ่มพวกมึงอ่ะมีหนอนบ่อนไส้มีคนทรยศเอาข้อมูลพวกมึงมาให้กู พออากาวะได้สติตอนนี้เขาถูกมัดและลายล้อมไปด้วยตระกูลโกโตครับซึ่งคนที่มาช่วยอากาวะก็คือผู้กำกับนี่แหละพออากาวะเห็นแบบนั้นก็เลยสงสัยว่าผู้กำกับน่าจะมาช่วยแล้วก็เป็นพวกตระกูลโกโตหรือเปล่านะ แต่ไม่ใช่ครับเพราะผู้กำกับมีทีมคอยสืบตระกูลโกโตเหมือนกันเพื่อหาหลักฐานซึ่งหลักฐานชิ้นสำคัญก็คือคนที่ถูกกินใบหน้ากับหญิงสาวที่ช่วยชายผู้นั้นในวัยเด็กหญิงสาวผู้นั้นก็คือหนึ่งในตระกูลโกโตเนี่ยแหละครับเธอชื่อว่าโกโตไอ ทั้งสองอ่ะเป็น key สำคัญเลยในการเปิดโปงความจริง ไอแผนเดิมพันของอากาวะก็เริ่มออกผลครับ พออากาวะบอกว่ามีคนทรยศอยู่ในโกโต อิวาโอะก็เลยไปเช็คที่ซ่อนตัวของเด็กๆ เพื่อดูว่าเด็กๆยังอยู่ไหม โดยที่อากาวะให้บล็อกเกอร์แอบตามไปครับ เลยทำให้รู้ว่าเด็กอยู่ที่นี่ อันนี้ก็เป็นคลิปป้ายยาล้วนๆนะครับ คือถ้าคุณไปหาดูเองอ่ะมันก็สนุกกว่าที่แอดไมล์มาเล่าอยู่แล้ว อันนี้แอดไมล์แค่สรุปประเด็นมาให้ฟังนะครับ เผื่อใครที่อยากจะข้ามไปดูซีซั่นสองเลยอ่ะ เพราะมันจะมีเนื้อเรื่องที่น่าสนใจอีกเยอะแยะมากมายเลยนะครับ แล้วก็แอดไมล์แอบไปอ่านมังงะมันนิดนึง ก็เลยพอรู้เรื่องราวบ้าง แต่แอดไมล์ไม่ได้หยิบมาเล่านะครับ อยากให้ทุกคนน่ะไปหาดูเองในซีซั่นสอง ไว้พอซีซั่นสองจบนะครับ แอดไมล์จะมาทำพวกคนผู้นั้นคือใครเป็นใครมาจากไหน แล้วก็ประวัติหมู่บ้านอะไรอย่างนั้นสำหรับวันนี้แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม ตอนนี้แอดไมล์มี Discord แล้วนะครับ วิธียืนยันก็ง่ายมากๆเลย แค่คุณแคปภาพว่ากด sub ช่อง minearea แล้วจากคลิปไหนก็ได้นะครับ แล้วก็ส่งภาพเข้ามามาเป็น community ด้วยกัน แล้วมาเจอกันในห้อง Discord ครับ แต่เดี๋ยวก่อนสำหรับคนที่สนใจ Netflix ราคาถูกก็อย่าลืมแอดไลน์ที่อยู่ใน Description หรือจะสแกน คิว อาร์ Code ที่ปรากฏบนหน้าจอก็ได้นะ